สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมวยก็พากลับมาชมนะคะ บ้านรีโนเวทดอนเมืองนะคะ แสงไพฑูรย์โปรเจกต์หนึ่งของหมวยนะคะ บ้านมินิมอลน่ารักแบบนี้เลยราคาน่ารักมาก หน้ากว้าง ห้า เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวมินิมอล และ สอง ที่จอดรถในบ้านนะทุกคน จอดน้องแคมรี่แล้วตัวใหญ่ๆ อวบๆ ก็ยังเหลือที่ว่างอีกหนึ่งที่นะคะสำหรับจอดน้องอีกหนึ่งคันได้แบบสบายๆเลย บอกเลยว่าหลังนี้คุ้มคุ้มมาก เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีรถสองคันนะคะ แล้วก็ต้องการ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ คือบอกเลยว่าไม่ต้องแย่งกัน และหลังนี้นะ รีโนเวทใหม่กริบๆเลยดูซะก่อนนะจ๊ะ หลังคาเป็นเมทัลชีต พี ยู โฟมลายไม้ทั้งหลังนะ บอกเลยว่าทั้งหลัง บอกเลยว่าหลังนี้ ไม่อยากเรียกว่าบ้านรีโนเวทนะทุกคน หลังนี้คือทุบทุบหรือหรือทุบทุบก่อก่อ ทำใหม่ทั้งหลัง บอกเลยว่าใครได้หลังนี้ไป คุ้มคุ้มมาก เพราะว่าได้บ้านในราคาบ้านรีโนเวท แต่เป็นบ้านที่แบบใหม่ทุกชิ้นส่วนใหม่มาก ใหม่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันนะคะ เรามาดูเรามาดูหน้าบ้านก่อน หน้าบ้าน ดูสิคะ หน้าต่างมินิมอลเกาใจ อวบอวบกลมๆ โค้งๆ ไม้สักทองนะคะ ไม้สักทอง สั่งตรงจากแพร่ บอกเลยว่าน้องแบบน่ารักเนาะ เป็นกิมมิคของบ้านคุณหมวยไปแล้ว ส่วนเข้ามานะคะ เราก็จะเจอ อ่ะ อันนี้ก่อน อันนี้หมวยอ่ะตั้งใจที่แบบใช้เป็นกระเบื้องลายไม้เนาะ ให้แบบว่าเข้ากันกับประตูไม้สักทองมินิมอลแบบนี้เลย ไม้สักทองเกรด A นะคะ เกรดแบบนี้เปิดเปิดปิดปิดให้ดูก่อน อ่า คุณภาพขับแก้ว กว้าง เก้าสิบ สูง สองร้อยยี่สิบ คือถ้าเป็นมาตรฐานเนี่ยจะต้องแบบสั่งทำพิเศษเท่านั้น แล้วบอกเลยว่าน้องสวย น้องน่ารัก น้องทน อืม บึกบึน บอกเลยว่าใช้ไปเลย รุ่นลูก ลูกมีหลาน หลานบวช อ่ะ ประตูไม้สักทองของหมวยก็ยังอยู่นะคะ เข้ามานะเราจะเจอโถงโถงแบบกว้างลึกมาก แต่บอกเลยว่าหลังเนี้ยหมวยกั้นเป็นแบบสามห้องนอนเนาะเดี๋ยวพาดูสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นหนึ่งครัว เดี๋ยวเราพาชมห้องแรกก่อนเลยค่ะ ห้องแรกห้องที่หนึ่งคือด้วยความที่ว่า ห้องเนี้ย อาจจะให้เป็นไอเดียว่าทำเป็นห้องทำงาน ห้องทำงานนะคะ work from home ทำเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับมุมพักผ่อนหย่อนใจเนาะมุมดูทีวีหมวยก็คิดไงหมวยคิดให้แล้วว่าเนี่ยถ้าแบบยกทีวีมาตั้ง ก็แบบเป็น home office ขนาดย่อมๆนะ work from home มั่งพักดูทีวีแบบจิบ จิบน้ำดื่มชา จิบชากาแฟ ดื่มขนมโอ้โห ชีวิตที่อยู่ที่บ้านยิ่งกว่าอยู่รีสอร์ทบอกเลย บอกเลยว่าอยู่สบาย ที่สำคัญหลังนี้หมวยแถมอะไร โคมไฟจ้า ตั้งใจปั้นเลย ไม่ใช่นะ สั่งสั่งทำซื้อจากอีเกียนะอันเนี้ยแล้วก็มาแบบค่อยๆ แยกจีบ น้องน่ารักมากอะ่ะ หลังนี้หมวยแถมโซฟานะ อันนี้คือแถม เพราะหมวยคิดแล้วว่า คือโซฟาอันเนี้ยปรับเป็นโซฟาเบดได้นะ คือปรับเป็นเตียงราบยาวได้เลย คือเผื่อมีแขกไปใครมาหรือแบบนอนดูซีรีส์เกาหลีเนาะ อ่ะ ห้องนี้ได้เลย ได้แบบนี้เลย เดี๋ยวไปชมห้องต่อไปกันนะคะ ห้องนอนห้องที่สองค่ะ อุ๊ย พลาดไปได้ยังไง ประตูที่เห็นมินิมอลเกาใจแบบนี้นะคะ เป็นประตู ยู พี วี ซี ยู พี วี ซี ดียังไง กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บึกบึนคงทนนะคะ ที่สำคัญคือหมวยใช้ของแบบเกรด A คุณภาพ อืมๆอะไรไอเลยนะ ตัวถูกๆอะลามิเนต ลามินิน อะไรหมวยไม่รู้จัก ใช้ไปเลย สามพัน สามพัน กว่า ยังไม่รวมวงกบอีกพันหนึ่งเซตนี้ก็ สี่พัน <laughs> เข้ามานะคะ ห้องก็กว้างไซส์มาตรฐาน หมวยก็เดินแบบเป็นปลั๊กไฟไว้ให้สามจุดเนาะ เผื่อแบบใส่หัวเตียงหรืออะไรยังไงฝั่งนี้ เดินปลั๊กไฟอะไรไว้สามจุด คืออยู่สบาย บอกเลยว่าห้องเนี้ยใส่เตียงสามฟุต ห้าฟุต ก็ใส่ตู้เสื้อผ้าอยู่สบายนะ คือใหม่กริบกริบ ฝ้าก็คือบอกแล้วว่าฉาบเรียบทั้งหลังเนาะ ที่สำคัญคือหมวยอะ ให้ทีมช่างเดินสายสำหรับแอร์ไว้แล้ว คือบอกเลยว่าใส่ไฟก็ไม่งกนะ ช่างแอร์จะถูกใจสิ่งนี้ คือยกแอร์มาติด ก็คือแบบพร้อมแบบ พร้อมใช้งาน เราไปดูห้องต่อไปกันนะคะ อ่าตรงนี้หมวยก็เลยแบบแวะเบรกแป๊บหนึ่งเบรกเบรกจิบชายามว่าง คือจัดเป็นมุมให้ดูว่าจริงๆพื้นที่อ่ะแบบเหลือๆ คือถ้าเราแบบอยู่อ่ะเป็นครอบครัวน่ารักน่ารักเนาะ มุมนี้ก็คือสามารถใส่โต๊ะรับประทานอาหาร คือเราจะตกแต่งให้มันเป็นแบบไหนก็คือแบบตามใจได้เลยนะ แต่แบบอันนี้คือหมวยแต่งเป็นไอเดียให้ดู เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนนะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลย คือห้องเนี้ย ตึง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  อ่า ห้องนอนมินิมอลตะมุตะมิอย่างนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า อืม เตียงที่เห็นเป็นไม้สักทองนะจ๊ะ สั่งทำจากแพร่ แต่ว่าหมวยอ่ะ ก็มาทาสีมาให้พี่ช่างทาสีให้เนาะ อยากให้น้องแบบมินิมอล น่ารักกาวใจถูกใจวัยรุ่น แต่ว่าเตียงเป็นเตียงไม้เป็นไม้ใหม่นะ คือถ้าแบบแก้ผ้าหรือหรือผ้าขึ้นมาดูเนาะหรือฟูก ก็จะเห็นเลยว่าไม้อะเป็นไม้ใหม่ๆ กลัวว่าเดี๋ยวแบบเป็นห่วงไม่ต้องห่วงนะคะ ไม้ก็ซิงค่ะ เตียงก็ซิงยังไม่ผ่านการนอน ที่สำคัญเธอจ๋าฟูกนี่คือแบบอย่างดีนะ ฉันใช้อย่างดีให้เธอ คือหนา นุ่ม เด้ง อื้อหือใช้ของดีนะ บอกเลยว่าได้เตียงได้ฟูก แถม แถมเลย ซื้อบ้านหมวย บอกเลยว่าเธอจะนอนหลับฝันดี เพราะว่า ตึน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  Dream Catcher นะคะ อันเนี้ยหมวยอะ หอบมาจากบาหลีเลยนะ หมวยไปเที่ยวบาหลีมา เมื่อวันเกิดปีที่แล้ว แล้วด้วยความที่แบบว่า คือเห็นแล้วแบบถูกใจมาก คือชอบมาก ซื้อมาสี่อัน คือตั้งใจว่าถ้าหมวยทำบ้านรีโนเวทอะหมวยจะหาโอกาสติดเข้าไป แล้วหลังเนี้ยก็เป็นหลังแรกที่หมวยแบบ เฮ้ย น้องจะได้โชว์ตัวแล้ว อันนี้คือหมวยแถมเลยนะ คือเธอจะนอนหลับฝันดี บอกเลย สั่งตรงจากบาหลีนะ เพราะหมวยหิ้วกลับมาเอง <laughs> แล้วก็ห้องนี้พิเศษยังไง บอกเลยว่า อ่า อันนี้เป็นไม้นะคะ ไม้สัก ไม้สักนะคะ ไม้สักทอง แล้วให้ช่างมาทาสีให้เข้ากับเตียงแบบคุมธีมแบบมินิมอลนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวจ้า ดูซะก่อน ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว บอกเลยว่าเหมือนเป็นห้องนอน master เข้ามาก็จะแบบเจอห้องน้ำแบบน่ารักแบบมินิมอลลาย mermaid แบบนี้เลย และมี rain shower คือถ้าข้างนอกฝนไม่ตก แต่ถ้าเธออาบน้ำอยู่เธออยากได้ feeling แบบฝนตก เธอก็เปิดตัวนี้ มันก็จะปะแปะปะแปะ <laughs> สุขภัณฑ์ก็คือใช้อย่างดีนะจ๊ะ โมย่าอวบอวบนั่งสบายผู้ชายไซส์ใหญ่ ผู้หญิงอวบอวบก็นั่งสบาย เพราะว่าเราเลือกอวบอวบแล้วแหละ นี่เลยกระจกโค้งมนน่ารักเข้ากับอ่างกลมๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็น signature ไปแหละ บอกเลยว่า ได้แรงบันดาลใจจากทำห้องน้ำห้องนี้นะ คือเราไปพักโรงแรมที่แบบสไตล์แบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เก็บเก็บมาทำดูนะ แล้วที่สำคัญคือหมวยอะ ใส่ใจ หมวยใส่ใจ หมวยทำเป็นไล่ระดับไว้ให้แล้วพื้นไล่ระดับ ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นโซนอาบน้ำเป็นโซนโซนเปียก ตรงนี้ก็เป็นโซนแห้ง อยู่สบายอะเธอ หลังเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มสุดๆ ได้บ้านใหม่ในราคาย่อมเยา แถมหมวยที่แบบใส่ใจ interior ตกแต่งให้เรียบร้อย ตั้งแต่ผ่านตรงนี้มานะคะ ก็จะเป็นเข้าโซนห้องครัว ทางนี้ทางนั้นพาแวะดูห้องน้ำแวะชมห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำห้องนี้นะ ก็เป็นไอเดียสำหรับการใช้ประโยชน์ร่วมกันเนาะของห้องนอนเล็กด้านอ่ะห้องนอนใหญ่ด้านหน้าหรือว่าตรงห้องนอนห้องที่หนึ่งห้องนอนห้องที่สอง ก็จะอยู่ทางโซนด้านนอก แต่บอกเลยว่าไซส์น้องไม่เล็กนะ ถ้าจะให้ดูคือหมวยอ่ะก็ยังแบบคงกิมมิคความเป็นแบบ mermaid แต่ว่าเป็นนางเงือกสีฟ้า น่ารักสว่างสดใสวิงวิงแล้วก็เล่น เล่นแบบกระเบื้องแบบให้มันดูแบบสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังทำเป็นพื้นแบบไล่ระดับไว้ให้แบบว่าตอบโจทย์การใช้งานบอกเลยว่าอยู่สบาย shower rain แล้วก็แบบว่า แถมแบบน่ารักมุมิแบบนี้เลยนะ คือบอกเลยว่า น่ารัก อยู่บ้านแล้วแบบมีมุมให้ถ่ายรูปแบบเยอะมาก เพื่อนมาบ้านคือแบบเธอเธอมาถ่ายรูปในห้องน้ำบ้านเราไหมอะ <laughs> ขิงไปอีก และอีกจุดหนึ่งที่แบบ หมวยชอบมาก ภูมิใจนำเสนอ ตึ้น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  อ่าครัว ครัวแบบมินิมอลกาวใจนะจ๊ะ อยากบอกเลยว่าเนี่ยดูสะก่อน เราใช้อย่างดีนะสแตนเลสอะ สาม สามศูนย์อะไรนะสแตนเลสเดี๋ยวหมวยนึกได้แล้วหมวยจะมาบอกแต่มันคือสแตนเลสอะก็คือใช้แล้วแบบ บึกบึนโยกตามมือ และดูสก่อน mermaid mermaid แบบขาวล้วนนะจ๊ะ ให้มันแบบว่าเล่นกิมมิกไปกับแบบโทนบ้าน mood บ้านเนาะ มีที่ดูดควันเรียบร้อยนะอามที่ดูดควันเวลาเธอแบบทำอาหารให้ให้คนที่เธอรัก อุ้ยจึงจึงจึง เนี่ยเลยเธอดูเราแถมแถมเตาให้เรียบร้อย เธอแค่ยกยกกระทะของเธอ ยกหม้อของเธอมา เธอก็พร้อมจะทำอาหารให้คนที่เธอรักแล้ว และ หลังนี้ แทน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 พิเศษยังไง อือหือ มีส่วนส่วนตัวนะจ๊ะ เธอจะเอาเก้าอี้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ เพื่อที่แบบเป็นมุมที่แบบเปิดอากาศถ่ายเทแบบดีมาก ด้านหลังก็คือแบบวิวสวน สวนแบบต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นแล้วแบบลมดีสุด ถ้าแบบคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอาจจะแบบมีมุมที่แบบเย็นๆเรามานั่งจิบเบียร์จิบไวน์นะคะ หลังบ้านอากาศดีถ่ายเทแล้วแบบบอกเลยว่า หมวยใส่ใจทุกรายละเอียด ถึงแม้ว่าจะเป็นหลังบ้านแต่แบบหมวยปูกระเบื้องแบบว่าเธอดูสิจ๊ะ ฉันบอกเลยว่าถ้าเธอชวนใครมาหลังบ้าน เธอจะไม่อายใคร เธอจะได้อีกมุมถ่ายรูป มุมนี้ <laughs> หลังนี้บอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก เดี๋ยวพาไปปิด พาไปปิดที่ห้องไคลแม็กซ์ดีกว่า พาไปปิดที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ถามว่าใครสนใจหลังนี้ก็ติดต่อหมวยได้เลย ปรึกษาสินเชื่อ ปรึกษาสินเชื่อ เช่น ฐานเงินเดือนเท่านี้ ภาระในบูโรเท่านี้ ถ้ายื่นกู้ ยื่นกู้ได้ไหม ยื่นกู้ผ่านไหม หรือว่า สามารถกู้ร่วมได้ สามารถกู้ร่วมได้ กู้ร่วมคู่คุณสามีภรรยา คู่ชีวิต หรือว่าเพศเดียวกัน เดี๋ยวนี้ก็คือโอเพนแล้วนะ คู่รักชายชายหญิงหญิง คือแบบปรึกษาหมวยได้เลย คือสามารถยื่นกู้ได้ พี่น้อง หรือว่าจะยื่นกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ชอบบ้าน แล้วก็ปรึกษาหมวยได้เลย คือหมวยอะอยากขายอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้บ้านที่ถูกใจ ได้หลังที่แบบ หลังนี้แหละจะอยู่ไปตลอดและ หลังนี้แหละใช่ หลังนี้แหละชอบ ขอให้โทรมาได้เลยค่ะ คือหมวยยินดีให้คำปรึกษา ขอให้ลูกค้าคือได้บ้านไป หลังนี้นะคะ แสงไพฑูรย์สรงประภาสิบสี่ แสงไพฑูรย์สรงประภาสิบสี่ หลังนี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งของหมวยนะคะ เป็นบ้านรีโนเวท เนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวมินิมอลนะคะ หลังนี้พิเศษคือมีสวนหลังบ้าน วิวสวน แบบมีมุมแบบชมสวน และจอดรถในบ้านได้สองคันค่ะ ราคาเพียง ราคาเพียง น่ารักมาก สองล้าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าคุณภาพคับแก้วมาก คับจอมาก คับเลย คับดี <laughs> คับเอ ก็หลังนี้นะคะก็ปรึกษาหมวยได้เลย ส่วนถ้าใคร สนใจบ้านรีโนเวทโซนดอนเมืองนะคะ หมวยก็มี แสงไพฑูรย์สรงประภา สิบสี่ เนี่ย หมวยมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่กำลังจะเสร็จนะคะ เรียกว่าโปรเจกต์สาม โปรเจกต์สามเนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวาเช่นกัน แต่ว่าถูกกว่า หนึ่งแสน บาท ถามว่าทำไมถึงถูกกว่า หนึ่งแสน บาท เหตุผลคือฟังก์ชันในบ้าน ตัวฟังก์ชันเนี่ยเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องนอนใหญ่เนาะ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นกว้างๆ หนึ่ง ห้องน้ำอวบๆ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ๆ สอง ที่จอดรถในบ้านค่ะ ราคาจะย่อมเยาวกว่า หนึ่งแสน บาท จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ก็ใครสนใจก็แวะมาเที่ยวชมได้นะคะ ติดต่อหมวยได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า แปด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ ขอบคุณค่ะ